สวัสดีครับ หนุ่มภูพานมันมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุทุกคนนะครับ พี่น้อง ตอนนี้หนุ่มภูพานออกมาจากโกเด้นไม้นะครับ ย่างไปซื้อกางเกงเพราะท่านฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ไปขี่รถเมล์ละไป นะครับตอนนี้รถไฟครับรถไฟออกมาแล้ว จืด สถานีรถไฟครับในคลองน้ำครับ อ่าไป ไปขี่รถใต้รถเมล์นี่แหละพี่น้อง รถเมล์สายลอยเนาะผ่าน คนก็นั่งน้ำสวนน้ำหยังนี่แหละ อากาศมันเย็นเนาะพี่น้อง ฝนตก ฝนก็ตกลิ้นมา สถานีรถไฟ เขาก็มานั่งเหรียญมานั่งเที่ยวสิล่ะ เนี่ยมี ผู้ผู้แสวผู้สาวเขาก็ เขาก็พากันมาเนาะพี่น้อง ฮอดไปรถเมล์แล้วนะรถเมล์มาแล้ว หกเจ็ด เมล์หกเจ็ดมาแล้วพี่น้อง อ๋อ แล่นข้ามถนนนะครับมองข้ามมีบ่ข้ามเนาะครับ อันตรายอันตราย รถสายใดผ่านนะ
นี่เอาฮะนี่ หกเจ็ดนี่
ผ่านอยู่ติ
อ่า
เอาคือว่าไปซะ
ไปตัวเจ้าว่าบ่ไปเนาะ
ครับอ่ามาฮอดป้ายรถเมล์แล้วพี่น้อง รอรถเมล์ก่อน สถานรถไฟ อากาศเอาฝนเนาะ ฝนที่ตกมาอีกแล้วพี่น้อง อ่า สุดท้ายก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ